มันจะไปยากอะไรอ่ะ ไปดิ จะถึงแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเบนซ์ไงนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ แล้วผมเนี่ยจะมาเล่นเป็นแมพกระโดดนะครับ ว่าผมเนี่ยจะสามารถเล่นผ่านได้หรือเปล่านะ ผมไม่ได้เล่นมานานมากๆแล้วนะครับสำหรับ Minecraft แมพกระโดดนะครับ ก่อนจะไปรับชมผมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ไงด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นภายในแมปนะครับ แมปผมก็เอามาจาก Google YouTube นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีแมปแนะนำให้ผมมาเล่นนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปนะ เหมือนจะให้เลือกด่านนะครับ Water ผมเอาทรายดีกว่านะปึ๊บ โอเค โดดเหรอ นี่ อุ้ย มีแหลกนะ โอ้นี่ชิวไป ไหวชิว ไหวชิว ไปดิ ไปดิ รวดเดียว รวดเดียว อ๋อ ไม่ใช่ ทางโน้นนะ ไฮเวย์เก่งอะไรไง จะไปทางลัดไง อุ๊ย โอ้ ชิวๆอยู่แล้วอะ เราไป ไป มันจะไปยากอะไรอ่ะ หืม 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 ไปดิ จะถึงแล้ว ใหม่ครับ เอาใหม่ เมมละเมมละ ไหว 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 อันสุดท้าย ชิลเลย โอ้โอ้ โอ้โห เปลี่ยนทางบ้างนะ ปึ๊บ อ๋อต้องเข้าตรงกลาง จะไปได้ โอเค โอ้โห โอเคต่อไป water นะ บอล50 วิ silver 40 gold 30 30 วิเนี่ยนะใครมันจะทำได้ ถามจริง เอ๊ะอันนี้ไปไงอ่ะ โอเค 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 เราปีนน้ำก็ได้นี่หว่า อื้อหือ หนึบครับ หนึบฮะ โอ้โห อื้อหือติดอีก ไหวดิวะ ชิวๆ ชิวๆนะ ไปดิ เอาดิ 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 เครื่องติด เครื่องติด ไป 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 ไปดิ โอ้โห ผ่านแล้วด่านต่อไป จังเกิลนะ น่าจะเป็นป่า ไปทางไหน โอเคครับ อุ้ย ไหวชิว ไหวชิวครับ ไหวชิว ไหวชิว วิไปไงนี่ เอ๊ะไปได้เหรอ โอเค เขาทำมาก็ต้องไปได้เนาะ โอ้โห จะถึงอยู่แล้ว โอ้โห ขึ้นทางไหนแล้วเนี่ย เข้าไป เข้า ทางไหนอ่ะ ขึ้นทางไหน เอาขึ้นทางไหนวะเนี่ย งงละ หลงทางละ มันขึ้นไม่ได้อะ โอ้เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค ต้องใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็น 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 โอเค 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 ไหวชิวไหวชิว ไปได้เหรอ ไป ไปไปไป ไป จะโชว์เทพอีกแล้วไปเวเก่งอีกแล้ว โอ้โห ทำได้ไง โคตรเก่ง เอา เอา เอาเอาเอา ทำอะไรอ่ะ โอเค ถึงเส้นชัย ด่านสุดท้าย อ๋อหมดแล้วมี3ด่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับถ้า เพื่อนๆนะครับมีแมปกระโดดนะครับอยากให้ผมลองเล่นนะครับก็คอมเมนต์กันมาที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้นะก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ไงกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ชิวๆขอยากๆ